สวัสดีครับวันนี้ร้าน PUMPNOM จะแนะนำสินค้าสระน้ำขอบตั้งทรงสูงนะครับตัวสระไม่ต้องเป่าลมนะครับแต่ขอบนี่มีที่เป่าลมมานะครับอยู่ในกล่องอยู่แล้วนะครับตัวขอบเป่าลมเพราะว่าป้องกันเด็กชนนะครับตัวนี้จะดีกว่ารุ่นอื่นตรงที่ว่าเป็นขอบเนี่ยครับจะนิ่มกว่าเพราะเราเป่าลมเวลา ตัวลูกน้อยมาชนหรือกระแทกจะไม่เจ็บสินค้ายี่ห้อ SAKER นะครับเป็นสินค้าของศูนย์ไทยนะครับ เหตุผลที่แนะนำว่าซื้อศูนย์ไทยดีกว่าเพราะว่าจดบริษัทแนะนำเข้าอย่างถูกต้องเป็นหลักแหล่งนะครับถ้าสินค้าไม่มีคุณภาพเราตามหาบริษัทเขาได้แน่นอนนะครับสินค้าตัวนี้จุดเด่นที่อยากแนะนำเลยนะครับว่าเป็นสระน้ำทรงสูงที่ร้าน PUMPNOM ขายมาเนี่ยถือว่าเป็นรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ดีที่สุดคือจริงๆเราขายสระน้ำทรงสูงมาทั้งหมด3ปีแล้วนะครับแต่ตัวนี้เป็นตัวที่ดีที่สุดเรารับประกันเลยว่าวัสดุตัวนี้นะครับคุณภาพดีนะครับผลิตจากวัสดุอย่างดีข้อแรกก็คือ non toxic สีที่ใช้และวัสดุที่ใช้ปลอดภัยต่อเด็กนะครับอันนี้เป็นสิ่งสำคัญมากแล้ววัสดุต้องทนนะครับทนต่อการใช้งานทนต่อแรงที่เราเติมน้ำไปเยอะเนี่ยครับก็คือตัวนี้ถ้าเติมผมว่ามีหนักมากกว่า50กิโลนะครับสำหรับน้ำที่เราเติมเข้าไปวัสดุต้องทนนะครับและลูกน้อยใช้งานเนี่ยใช้งานได้เรียกว่า ตั้งแต่เด็ก3เดือนเป็นต้นไปนะครับถึง4ขวบ5ขวบก็ยังลงไปเล่นได้อยู่เลยนะครับแต่เด็กโตอาจจะตีขาไม่ถนัดเท่าไหร่นะครับผมครับสินค้านะครับก็จะมีห่วงยางคอลูกบอลที่เติมลมกาวสำหรับซ่อมในกรณีที่โดนของแหลม แทงขาดนะครับแล้วก็ที่วัดอุณหภูมิ แล้วก็แท่งเสียบให้เป็นทรงอย่างนี้นะครับ สินค้าก็มี3สีตามภาพนะครับที่เราแนะนำของศูนย์เพราะว่าอย่างที่แจ้งไปก่อนหน้านี้นะครับว่ามั่นใจได้ถึงคุณภาพมาตรฐานแน่นอนนะครับผมส่วนสินค้าตัวนี้รับประกันจริงๆนะครับว่าถ้าหาสระน้ำทรงสูงอยู่และต้องการสินค้าสระน้ำทรงสูงที่มีคุณภาพดีที่สุดแนะนำรุ่นนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ เป็นศูนย์สินค้าของศูนย์รายแรกและรายเดียวในประเทศไทยนะครับ ที่ผ่านการนำเข้าและจดทะเบียนบริษัทถูกต้องนะครับ รับประกันถึงคุณภาพได้เลยคือเราก่อนเรานำมาจำหน่ายเราได้ทดลองเล่นดูแล้วให้ลูกน้อยได้เล่นดูได้ลองเล่นดูตัวนี้รับประกันเลยว่าดีที่สุดจริงๆนะครับตัวห่วงยางรบกวนรายละเอียดสินค้าแพ็กเกจสินค้าหรือตัวสินค้าภายในกล่องรบกวนอัปเดตที่หน้าเว็บไซต์นะครับเพราะว่าห่วงยางเนี่ยจะเปลี่ยนตาม season อาจจะเป็นลายใหม่คือถ้าดูหน้าเว็บเนี่ยจะตรงสุดในเป็นรุ่นปัจจุบันที่สุดนะครับว่าปัจจุบันนี้สินค้าในกล่องมีตัวไหนบ้างนะครับ รับประกันเลยครับถ้าหา สระน้ำขอบตั้งทรงสูงซื้อยี่ห้อนี้ไม่ผิดหวังเป็นของตัวท่อสามารถปรับยืดได้ตามภาพนะครับที่เราดึงออกมานี่คือแบบเราสามารถปล่อยน้ำแล้วเรายืดออกมาไอ้น้ำที่เราใส่อยู่ในนี้ระบายออกไปได้สะดวกสบายมากนะครับตัวนี้ไม่ต้องเติมลมเลยนะครับ ครับสังเกตนะครับสินค้า สูง 80 เซนนะครับสูงเป็นความสูงมาตรฐานของสระน้ำขอบตั้งนะครับเพราะว่าลูกน้อยที่เล่นเนี่ยขาจะไม่ถึงแล้วเราจะใช้ห่วงคอช่วยตัวสระน้ำทรงสูงประโยชน์ของสระน้ำทรงสูงก็คือสินค้านี้เป็นสินค้าที่ยอดนิยมที่คุณแม่ต้องรู้จักถึงประโยชน์เป็นอย่างดีเพราะสินค้าตัวนี้นะครับจะช่วยให้ลูกน้อยได้ออกกำลังกายในน้ำเพราะน้ำจะช่วยพยุงน้ำหนักทำให้เขา ตีขาเหมือนช่วยพยุงน้ำหนักให้ลูกน้อยเหมือนเดินได้ซึ่งจะช่วยเรื่องพัฒนาการในด้านต่อไปของลูกน้อยเช่นการเดินการนั่ง ตัวนี้เสริมพัฒนาการด้าน IQ และ EQ ให้ลูกน้อยได้นะครับผม ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อเด็กมากนะครับสำหรับสระน้ำทรงสูงนะครับ จะสังเกตเห็นได้ว่าแม่ๆแต่ละคนนะครับ จะให้ลูกว่ายน้ำตั้งแต่เด็กนะครับ เพื่อสุขภาพร่างกายเพื่อพัฒนาการหลายๆด้านทั้ง EQ และ IQ นะครับ ขอบคุณครับ